อันนี้เป็นคลิปแยกนะครับผมว่าหลังล้างกองเราจะใส่อะไรดีนะครับ อันนี้เราก็ล้างกองเสร็จแล้วนะครับผมน้ำก็ลดไปประมาณครั้งหนึ่งก็ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังล้างกองผมก็จะใช้นะครับตัวนี้เลยจุลินทรีย์รีเฟรชเพราะว่ามันถูกและดีนะครับ หลังๆใช้ตัวนี้เพราะว่ามันถูกแล้วก็ผลลัพธ์ดีนะครับ ผมก็จะเอาช้อนตักนะครับ ประมาณ สิบ กรัม สามสี่ ช้อนเยอะได้นะครับ ปลาไม่ตายก็ใส่แบบนี้เลยง่ายๆ แล้วก็เอาไปใส่ผสมน้ำในบ่อแบบนี้ครับ ไม่ได้ใช้ช้อนคนอะไรก็ผสมผสมนะครับ สาดให้ทั่ว บ่อกองหลังล้างกองเนี่ยเราก็สาดไปเพื่อให้มันย่อยสลายอินทรีย์สารที่เป็นระดับจุลนะครับ ตัวนี้แบคทีเรียตัวนี้ช่วยได้นะครับ ผมใส่ไปยันบ่อเลี้ยงเลยนะครับ เพราะว่าขี้ปลาเนี่ยบางทีมันย่อยมันกองมันทำงานไม่หมด มันก็จะเป็นจุลเล็กๆนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยได้อาทิตย์ละครั้งก็ยังดีแล้วตัวนี้ก็จะเป็นแร่ธาตุนะครับ JPD Mud Booster นะครับ แร่ธาตุบ่อดินญี่ปุ่นสำหรับปลาคาร์ฟผมก็ง่ายๆนะครับ ตักเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องผสมน้ำขี้เกียจนะครับ เดี๋ยวมันก็ละลายเองนะครับ สักสองช้อนสามช้อนเนี่ยก็ใส่ใส่ไปนะครับผมน้ำที่ได้ตอนนี้ก็จะขุ่นเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ปล่อยมันขุ่นไปนะครับ ที่สำคัญต้องปิดหลอด ยู วี ด้วยนะครับ ผมสักประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ยังดีนะครับ ก็ปล่อยให้น้ำขุ่นไปนะครับ ผมสักประมาณ หนึ่งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะกลับมาใสคลีนแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ย่อยสลายอินทรีย์สารไปได้เยอะนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ผมก็จะปักตะกร้าไว้ให้นะครับ ผมจุลินทรีย์ตัวนี้ดีถูกด้วยนะครับ